อ๋อ เราได้เท่าไหร่นะเราตกปลาไหลได้เท่าไหร่นะ
<laughs> เมื่อไหร่2ตัว3ตัวเองลาเคลไหม อุ้ย คิดมาหาลาเคล เฮ้ยเราได้บูปินอะ นี่ไงแครอทได้อันนี้แหละ เฟอร์แนนด์ ว้าว เฮ้ยแมวมาด้วยล่ะเคียวทำไมมันมาดูเรื่อยๆเลย แล้วเคมาตีไส้เดือนก่อนนี่ข้างบ้านไม่เห็นหรือไงเนี่ยวิ่งผ่านได้ไง
<laughs> เราก็ตีสิ
ลาเคลแค่ไส้เดือนมันไม่ตี คุย เฮ้ยตั้งชื่อแมวว่าอะไรดีอ่ะ
ชื่อว่า ยีราฟ
ได้เลย ยีราฟ กดผิดนี่ยีราฟ คิดถูกปะเนี่ย น่าจะผิด เคไม่เอายีราฟไม่เท่เลยเอาอันอย่างอื่น
เอ้า
อะไรดี ลาเคล เนี่ย ได้แล้ว
ไม่เท่เลย
<laughs> ชื่อลาเคล จดหมายมา อะไรอ่ะ โจจ้าส่งมาเกล
ทำไมเราไม่ตั้งตามแมวเราอะ
ไม่เกลียด ลาเคลจะเอา turnip กี่อัน ไม่ใช่ turnip สิ
ฮะ
parsnip มันมี bundle ด้วยนะเราเก็บไว้อันหนึ่งปะ
ไม่เอา ใช่เก็บไว้อย่างละอันบันเดิลเลย
มันมี bundle กับอันนั้นไม่ใช่เหรอไอ้ดาว5
ปลาทองอะเราคิดว่าเราจะได้
ดาวทอง5 อันน่ะทอดได้อันเดียวอ่ะ งั้นเก็บดาวทองไว้อันหนึ่งนะแล้วก็เก็บ
มันก็ปลูกเรื่อย
parsnip ปกติไว้อันหนึ่งเก็บปะ
ๆเราต้องปลูกมันนี้อีกเยอะๆเลยไง
นี่ไงได้เอาดาวทองมาอันเดียวเองอะ โอเคงั้นเก็บดาวทองไว้อันหนึ่งแล้วก็ธรรมดาไว้อันหนึ่งใช่ไหม เอาว่าที่เหลือขาย เราต้องไปซื้ออะไรมาเพิ่มอ่ะ
อันนี้ต่อ
อ้าวอันนี้ต่อเลยใช่ไหม เอา 30เอา
หรืออยากได้ตังค์ก็ปลูก potato ก็ได้
ไม่อะไรนะ
อยากได้ตังค์ก็ปลูก potato ปลูก potato ก็ได้นะมันโตเร็วได้ฟาร์มเวลฟาร์มเร็วด้วย ได้ตังค์เร็วได้เวลฟาร์มเร็ว
ดอกกระหล่ำมันได้เยอะกว่าไม่ใช่เหรอ
แต่ดอกกระหล่ำมันก็
มันช้าแต่ว่ามันได้หลายบาทไม่ใช่เหรอ
เราได้ไอ้นี่หรือยังล่ะหุ่นไลกา
ได้ยังวะ ยังเลย
น่าจะนอนคืนนี้ก็ได้แล้วมั้ง
โอเคเดี๋ยวแครอทไป วันนี้ขอไม่ทำอะไรที่ฟาร์มเยอะนะ <laughs> ไปซื้
เราต้องไปเราซื้อผักเราก็ต้องปลูกไม่ใช่เหรอ
อพาสนิปมา30อุ้ยละคิว
อะไรอะ
ทาวฮอลมาแล้วควิส บันเดิล
มาแล้วมาแล้ว บัตเดิลมาแล้ว
ทำไมกูวิ่งไปทางไหนก็มีแต่ cutscene แล้วทำไมเราเคียวไม่เจออะไรเลย กด skip เลยแล้วกันนะ
เจอเจอ
เจออะไร
cutscene
cutscene ที่กูยืนอยู่ใช่
ใช่ แล้วเราต้องเข้าไปคุยด้วยนะ
คุยอะไร
คุยใน bundle อะ
รู้แล้วอุ้ยนี่เราสอนเหรอฮะ
แค่บอกเฉยๆเตือนความจำ
แล้วเคเขาบอกว่าวันนี้อันนั้นจริงด้วย Lucky Extra Lucky ที่เราเจอคุกกี้ในถังขยะ
อะไรอะ ใช่ ใช่
แล้วเคไอ้ร้านพี่แอร์เนี่ยตรงที่เป็นตะกร้าผลไม้นี่คือถ้าเราใส่มันจะได้อะไร
ตะกร้าไหนวะ
มันจะมีตะกร้าที่เป็นรูปมันฝรั่งกับรูปแรดิชแล้วนี่ไงเห็นปะ
มันเป็นแลกเปลี่ยนใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนอะไรเคหยุดนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย
ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ทำ
มึงอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะวิ่งเข้ามาแล้วเจอกูตกใจใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย
เราจะซื้อ อันนี้3 4 5 6 7 8 9 10 30หัว โอเค
อุ้ยตังค์หมดแล้วแค่รอด
คิวมันหายไป600เองนะโหล
อะไร
มันก็เอาอะไรอีกอ่ะ เคียวอ๋อซื้ออะไรมา
อะไรอะไร
<laughs> มันฝรั่งเหรอเอามันฝรั่งเท่าไหร่ ฮัลโหล
ฮะ
เอามันฝรั่งเท่าไหร่
ซื้อเลยซื้อจนตังค์หมดอ่ะ
ถามจริง
ซื้อเท่าที่เราคิดว่า energy เราไหวอ่ะ
งั้นกูซื้อแค่10ต้นพอ
10ต้นมันจะพอเหรอ
เคียวมึงไม่ได้ปลูกผักเอง
<laughs> 10ต้นพอเหรอต้นมันก็500แล้วใช่ไหมพอแหละ
<laughs> ก็แบบนี้ป่ะ คนชั่ว โหแล้วดูตาหายหมดละเอ้ยเดี๋ยวคุยกับหมอก่อน ครับ เดี๋ยวไปหากันเล็ดก่อนกันเล็ดไม่ใช่กันเทอร์สิกันเล็ดอะไรวะถุงมือหรือไง
นั่นเสร็จแล้ว
แซม
ใช่ มาให้เลยให้ขยะด้วยมาดิ
เกล
ไม่ชอบขี้หน้า
ทำไมอะแซมออกตลอด แต่มึงทุเรศมากทำไมคุยขยะต่อหน้าเขาทำไม
<laughs> ก็มันมีสเก็ตบอร์ดคนเดียวในหมู่บ้านน่ะมันทำตัวเท่
<laughs> เฮ้ยกู cutscene อีกแล้วไอ้เหี้ยลาเกลเจออะไรบ้างเนี่ย
cutscene อะไรอ่ะ
cutscene กันเทอร์เนี่ยอยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ย
ไม่เจออะไรเลย
พูดมากเราจะส่งของ มา Donate to Museum หุย ได้เลย
เอาวะ
ที่มันขึ้นอะไรอ่ะ
มันเขียนว่าบริจาคสมอเรือไง
อ๋ออุ้ยได้250
เอาวะ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะได้100ด้วยอะไรเนี่ย
เราได้ตังค์รัว
คือทำไม quest กูมันเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห โหมึง quest กูเยอะมากมึงมีอะไรบ้างเนี่ยเหรอคิว
ไม่มีอะไรเลย
quest กูเต็มหน้าหมดเลย
มันมีอะไรบ้างอะ
เอา <laughs> ว่าแต่ไปบริจาคของจีอดไป4 โมง เกล
เฮ้ยวันนี้วันศุกร์ ลืมเลยวันศุกร์วันศุกร์
ทำไม
ร้านหมู
เอาวันศุกร์ร้านค้าร้านค้า โอเคแต่เราเพิ่งซื้อของไปตังเราพอเหรอ
ใช่
งั้นก็เราไปแวะไปดูให้นะเราอยู่ใกล้
โอ้มีแรซีดมา มี ตลอดเราไม่มีตังค์ซื้ออะไร
อะไร ไม่ไปดูก่อนเผื่อมันมี500
มันมีแต่อะไรไม่รู้อ่ะ
ไปดูก่อนอย่าเพิ่งดิ
ก็มาดูแล้วนี่ไง
จริงเหรอ
อืม
ไหนดูหน่อยมีอะไรขายบ้างอ่ะ เก็บไปไหนแล้วอ่ะ
เก็บของ
นี่ไงลาเคลมี sandfish
เราจะซื้อก็ได้นะเพราะว่ากว่าเราจะไป
ลาเคลมีแหวนแต่งงานด้วย เ
ทะเลทรายได้ก็อีกนาน
ป็น recipe อ่ะลาเคล แล้วไอ้ sandfish นี่มันอยู่ในนั้นปะ
โยอยู่ใน bundle
จริงปะเนี่ย
bundle ปลาทางมั้ง
มันได้ปลาประหลาดใช่ไหม
ใช่
ซื้อเลยแล้วกัน <laughs> ตังค์ โอเค 1,500เมื่อวานไปไหนแล้ว
หายหมดละ 1,500หมดไปละ
อุ้ยใครโยนอะไรลงน้ำอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไหนแมวอยู่ไหนเนี่ยไอแมว วันๆก็ได้แต่ดินเหนียวอะไรวะ เนี่ย เคียวจีโอมาอยู่ในกระเป๋ากูมา 3-4 วันแล้ว
เราไม่ไปเปิดอ่ะ
ไปไม่ทันไงเมื่อกี้ ไปถึงแล้วร้านปิดพอดี
เยี่ยมเลย
ไม่มีใครช่วยรดน้ำเลย มันฝรั่งยังไม่ได้ปลูกเลย เคียวอยู่ไหน
ไม่บอก
ต่อให้มึงบอกมึงก็ไม่มาช่วยกูหรอก ใช่ไหม
สู้ๆนะ
ไม่เคยอยากปลูกข้าวอ่ะปลูกข้าวได้ไหม
ปลูกข้าวมันต้องปลูกใกล้ๆน้ำนะ
ก็ใช่ไงก็มีน้ำอยู่นี่แหละ
ปลูกอะไรก็ได้เนี่ย
15ฝั่งนี้ด้วย อุ้ย เกี่ยว สัก6ต้นช่วยหน่อยไหมอ่ะ
ไหนอะ สู้ๆนะ
สุดยอดไปเลย
ไหนเอาไม่ปลูกข้าวอ่ะ
ไม่ปลูกแล้ว มืดแล้วอ่ะ จะได้อะไรมา มึงขายเป็นซีดีเลย
ไม่ได้อะไรเลย ขายทุกอย่าง
ทำอะไรอ่ะ
เปล่า
แล้วทำไมไอหัวหอมไม่เอาไปขายอ่ะ
ต้องนอนแล้วเปล่าวะ ขายดิ ไม่ขายแครอท
อ้าวเก็บไว้ทำไม
เก็บไว้กินก็ได้เก็บเอาไปขายก็ได้มันยังไงก็ไอ้นี่อยู่แล้ว
ไม่ของมันวะ กูงงแล้วเนี่ย ไปคุยกับแมวก่อน นี่เราขอดูอันนี้ก่อนนะ พรุ่งนี้มีเมฆมากเขาบอก มีฟ้าผ่าด้วย เออแล้วคิวนอนช้าอย่าง
ใครนะ
เอาว่าถ้าเราได้แล้ว farming level 1
เอาวะครับแต่เราว่าหุ่นไล่กาวะ
เป็นแง่ผักของแครอท
ว่าไงครับ
วันนี้แค่เราเคลไปตกปลามาเคล ได้มาแค่นี้
ไม่ได้ตกเลยเลย วิ่งเล่นไปมั่วเลย
ลาเคลทิ้งบลีมทำไมอ่ะ เคลบลีมมันอยู่ในนั้นมันอยู่ในปลาแม่น้ำ
เดี๋ยวค่อยไปตกใหม่ก็ได้ ค่อยไปตกใหม่ก็ได้
มันหายากใช่ เฮ้ยลาเคลยังเอ้ยแครอทยังไม่ได้เข้าไปใน
ไปหาโคตรง่าย
bundle เลย <laughs> ลืม
เยี่ยมเลย
เกลวันนี้ช่วยรดน้ำหน่อยได้ไหมกูจะรีบไปเปิดจีโอดหลายวันแล้วกูรำคาญ
ที่วนเปิด9 โมง
ก็มาลดให้เสร็จจะได้ไปพอดี เดี๋ยวกูไปใช้อีกมันปิดเร็วเวลาตีเหล็กอะ เพราะว่าความขยันว่า ทำไมคนเราถึงซื้อ ถั่วลันเตามันต้นเดียว เพื่ออะไรวะ
เอา bundle ไง
เกลเปิด
ไปกล่องนะ
ไปไหนอะ
ตกปลา
เลี้ยว ไปก่อนนะ
ไปไหนอะ
ยุ่ง
อ้าว
ไม่เกี่ยวไหนปลาดุกอะ
ฝนยังไม่ตกเลย
แคโรลินบอกอยากได้ปลาดุก quest ใหม่มา
quest หายไปแล้ว quest หายจน quest ใหม่มา
มี quest ใหม่มาคลินบอกว่าอยากได้เห็ดแดง250 225 บาท
โอ้ ใครจะไปหาได้วะเห็ดแดงกว่าจะ
เห็ดแดงมันอยู่ลึกไม่ใช่หรอมันต้องอยู่ชั้นไฟเลยไม่ใช่หรอ
ใช่ ใช่
โอ้รับไปก่อนแล้วกัน <laughs> เราทุกอย่าง
ไม่ลงไม่ต้องรับรับไปก็ไม่ได้อยู่ดี
เปิดจีโอดครับ วันนี้มาแต่หัววันเลย เดี๋ยวก็จะไปเอาปะการังแล้วก็ อุ้ยเจอขนมปังแล้วละคิวมันกูเจอแต่ของกินในถังขยะวะ
อ๋อ
นี่ ธรรมดาก่อน ป้องหิน 3อุ้ยโคตรเหี้ย
ของดีๆ
เออดินเหนียวมันไงล่ะ หุย แม่ เออดินเหนียวเลิศเลิศ หุย ได้มา2 อันเองอะ สวัสดีคุณหมอด้วยนะ อุ้ย ตุ้ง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  ตุ้งตุ้งตุ้ง กูเจอขนมปังอีกแล้ว
อะไรวะน่า มีแต่ของกินว่ะ
มึงของกินเต็มตัวกูเลยตอนนี้ก็มีคุกกี้ขนมปัง2 ชิ้น โหคุกกี้แม่งเพิ่ม energy 90 เคียว
ใช่ ของดี
แม้เรานี่เราหาอะไรเจอบ้างในตัวเรา
ไม่เจอเลย
เจอไปเลย
ไม่ได้เข้าเมืองเลย
มีปะการังหรือเปล่ามีด้วยมีหอยด้วยนะเคียวเอาวะ ตลาด ตาราง แฮ่ อุ้ย หอยดาวเงินเอาไปขายมาแบบเนี้ย
ขายอย่างเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวแวะไปบันเดิลก่อน จริงๆกูน่าจะเป็นตัวจริงๆตัวกูมี ability หรือเปล่าว่า คุยขยะแล้วเจอของกิน
มีด้วยเหรอเราใส่สูตรเหรอ่ะ
เออ ไม่เคยเจออย่างอื่นแล้วนอกจากอาหารเนี่ย โอ้ นี่บันเดิลมาตรงนี้ก่อนเลย ในห้องลอนดรีอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ เราต้องทำยังไงต้องรอให้เขามาเข้าฝันใช่ไหม
อะไร เราคุยกันเหรอ
มันไม่เห็นมีใครอยู่ข้างในเลยเดี๋ยว
รอนอนอีกวันหนึ่งแล้วค่อยไปคุยกับวิสาท
ใช่ไงก็นี่ไง ก็เพิ่ง
ก็นอนก่อนไง
มาคุยนี่ไง
ต้องนอน
สวัสดีเฮลี่ด้วยนะ ตุงตุง เราลงเหมืองวันไหนเนี่ย
ไม่รู้เลย
เอา
ไม่รู้เลย
ตอนนี้ม
ปกีติเราเปิดเราไม่ใช่เหรอเราต้อง
โอ้ยนี่ไง ก็มี quest ต้องทำอันนั้น
มันต้องส่งมาบอกใช่เหรอ
furnace กับ หุ่นไลกา
เราก็ทำหุ่นไลกาดีเราไม่ทำหุ่นไลกาปักไว้ก่อนนะ
ก็นี่ไงกลับมาแล้วเนี่ย กล่องจะเต็มแล้วอ่ะไม่ใช่จะเต็มแล้วด้วย
คราฟอีกอัน
หุ่นไล่กาใช้ไม้50ไฟเบอร์20 coal 1 coal 1ใช่ไหม
โคมีแล้วใช่ไหม
มีแล้ว ไม้
เยี่ยมเลย
หญ้า โอเคมันกดแบ่งครึ่งยังไงนะ
ชิปปะ
เออ50แล้วก็ ไม้ ไม่ใช่ไม้50ดิ อันเนี้ย20หญ้า20ไม้50ใช่ไหม ไง
ใช่แหละ
ปรุง ก็ทำ furnace ใช้ copper ore 20หิน25โอ้ โห copper ไม่มีเลย เมียว ตัดไม้ดีกว่า เอาเคียวมาหน่อยสิ เอา pickaxe มาด้วย เบ็ดเก็บไว้ก่อนไม่ตกละไอ้เหี้ยเขียด แค่ปลาไหล4ตัวมันก็เกินพอ
จริงจริง
คุณนึกว่ากูจะอยู่บ้านแค่ใน Don't Starve นะไอ้เหี้ย ในนี้กูก็ต้องอยู่บ้าน
ถ้าเรามันสายปลูกผัก
เอาว่าวิเจอจีโอดอีกแล้ว เดี๋ยวไว้ใจเลยเรื่องออกแบบบ้านสุดยอด
เยี่ยมเลย
ไม่ใส่น้ำให้แมวโหไม่ได้เอานั้นมาไม่ต้องกินก็ได้ไปกินในบึงเอานะ
ขาดแมว
เดี๋ยวปลูกอันนั้นก่อนปลูกข้าว ลืมปลูกข้าว เรามีข้าวอยู่เท่าไหร่นะ โอเคไปเอาข้าวมาเท่าไหร่นะ
15ป่ะ ก็เราบอกเอง
น้อยจัง
ได้ข้าวมา15ตั้งแต่ต้นเกมก็ดีแล้ว
14เองนะเคมั่ว ตัดไม้กันจ้า ต้นเกมเราต้องรีบปลูกผลไม้ปะ
หมายถึงอะไร
ผลไม้ไง
ผลไม้ไม่ต้องรีบก็ได้รอได้กินเขา
ไม่แต่ว่ามันใช้เวลา1 เดือนหรือไม่ปลูก
ใช่ ต้องซื้อตั้งแต่ต้นเดือน
แสดงว่ามันมีเวลา2 วันให้เราเก็บใช่ไหม มัน
ใช่
ใช้เวลา28 วัน งั้นเราก็ไม่ทันแล้วสิ <laughs> แต่ฤดูร้อนเราจะไม่พลาดนะโอเคไหม จะซื้อ จะได้กินผลไม้ เพราะเราชอบกินผลไม้ อุ๊ย แง่มกินขนมปัง สุดยอด ของกินเยอะนี่มันช่างดีจริงๆถามว่าทำมาหรือเปล่าไม่คุยขยะมา
แหล่งอาหารชั้นดี
เอาว่ะ
ถังขยะ
ไอปลาอบอะไปเจอมาบ้านเลวิสด้วยคือแบบ แล้วก็ทิ้งปลาอบ เขาไม่ชอบกินปลา
คุยตรงไอ้เนี่ย <clears throat> Stardrop ส่วนมากจะมีอาหาร
ฮะ
ไปคุยขยะตรง Stardrop
Stardrop คืออะไร
ของกัดอะ
เออก็เจอบ่อยอยู่นะ เกมไม่กลับบ้านเหรอ อุ้ย
กลับมาแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรยืนอยู่ <laughs> เกมจะรดน้ำต้นไม้เอ้ยไปรดอันนั้นให้หน่อยดิอันนี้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  เกมอันนี้
หายปลาแป๊บ
เร็วรดให้หน่อยเร็ว อันนึงที่เพิ่งปลูกอ่ะ
หายปลาอยู่รีบอะไรอ่ะ
เนี่ยละเกียยังไม่ลดเลยเนี่ย อุ้ย อุ้ย
เออ
อุ้ย นอนแล้วไม่อยู่แล้ว
นอนด้วยนอนด้วย
เคลบ้านกู
แกหลอดอย่าทำอะไรนะ
<laughs> เฮ้ย foraging level 2ทำแฮมเบอร์เกอร์ได้แล้ว
โอ้ว่ะ
เอาว่า1,700ว่ะละเคล ละเคลอีกแล้วเราโกงวะเนี่ย
อิ่ม อะไรอ่ะ
เราตกได้เยอะทำไมเราไม่เอามาแบ่งหนึ่งตัวบ้างอ่ะ
แบ่งแล้วแบ่งในกล่องแล้ว
จริงเหรอ